อืมครับ มามามาแซ่บๆเหมือนกันครับ ได้ตำกุ้งสดนะครับผมมาครับแซ่บๆเหมือนกันครับผม อืมครับ โอ้สุดยอดครับผม ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับช่องวิสรรพาขมนะครับมื้อนี้ได้เมนูนะครับตำกุ้งสดครับผมเบิ่งครับกุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะครับ มาครับแซ่บๆนำกันเฮา เนี่ยเฮาลองเบิ่งคำแรกเลยครับเบิ่งครับโอ้ อืม สุดยอดครับผม อืม ของหมักนี่นี่ สดๆเลยนะครับเนี่ย มลพิษครับ นี่ลองกินกับตำกุ้งสดครับ ใส่เข้าไปอืม โอ้ขมอมลำเลย กับห่อผักอืมเบิ่ง โอ้ ข้างซ้ายบ่ถนัดครับ อืม ว่าแต่ใส่มือถนัดก่อนครับมันตัวใหญ่มันบ่แม่นตัวน้อยเบิ่งนะครับ อืม มาลองกะเพราครับ กะเพราอยู่ใกล้ๆนะ เด็ดเลย ลองใส่กับ ตำกุ้งสดกับใบกับเอ่อยอดผักกะเพรา อืม อืม กลิ่นมันจะออกแห้งๆนะ <coughs> กลบหมดเลย กลบรสชาติตำกุ้งเลยครับ ใบกะเพรา อืมครับ <coughs> มามามาแซ่บๆเหมือนกันครับ อืม อืม เพิ่มความ <coughs> เพิ่มความเปรี้ยวไปอีกครับ มะนาวครับบีบใส่เข้าไปอืม อืม เปรี้ยวจี๊ดเลย อืม <coughs> ตัวสุดท้ายครับ มึงห่อผัก ห่อผักจุๆเลย อืม อืม มาครับคำสุดท้าย โอ้เหี่ยออกคักเด้อ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยเมนูนี่นะครับผม ตำกุ้งสดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิสรรพาขมน้ำด้วยครับผมครับสวัสดีครับ